สวัสดีช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหก ค่ะทุกคน ปิ่นกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้ว รู้ไหมคะ รู้ไหมทุกคน ปิ่นมาจากจังหวัดพังงานะคะทุกคน ปิ่นมุ่งหน้ามาจังหวัดกระบี่ค่ะ แต่มาถึงแค่แยกนาเหนือเท่านั้นนะคะ ปิ่นก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายมานี้ เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยสามารถไปสุราษฎร์ธานีได้ด้วยนะคะ เลี้ยวซ้ายมาแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็มาทางขวาทางขวาทุกคน ปิ่นจะเลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้นะคะ จากแยกนาเหนือนะ มาแป๊บหนึ่งอะค่ะ กิโลสองกิโลเนี้ยนะ นี่นี่ปิ่นจะมาตรงนี้ทุกคนเห็นป้ายหรือยัง เห็นป้ายหรือยัง ปิ่นจะไปที่ไหนเอ่ย ที่นี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าชาวบ้านหรือว่าพวกเราเราเนี่ยจะเรียกว่าวัดบางโทงค่ะทุกคน แต่ว่าชื่อจริงๆเขาอะก็คือชื่อวัดพระมหาธาตุวชิรมงคลค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะวงเล็บอะเนาะ วัดบางโทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดกระบี่นะทุกคน ทุกคนต้องมุ่งหน้าสู่อำเภออ่าวลึกค่ะ ทางไปจังหวัดพังงาหรือว่าภูเก็ตอะ แล้วถ้าสมมติว่าถึงแยกนาเหนือให้เลี้ยวขวา แต่เมื่อกี้ปิ่นมาจากพังงาปิ่นเลี้ยวซ้ายใช่ไหม มาค่ะ มาแป๊บเดียวมันก็จะมีป้ายบอกตลอดทางค่ะว่าวัดบางโทงไปทางไหนเลี้ยวตรงไหนเนี่ยค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แต่ปิ่นจะบอกว่า วัดบางโทงเนี่ยปิ่นเคยมาแล้วประมาณ สี่ห้า ครั้งได้ค่ะ แล้วปิ่นเคยทำคลิปแล้วหนึ่งคลิปนะ ของจังหวัดกระบี่อะค่ะ แต่ว่าคลิปนั้นน่ะมันเป็นคลิปที่ปิ่นยังทำอะไรไม่เก่งเลยทุกคนปิ่นยังไม่รู้จักกันสั่นเลย โอ้กลับไปดูคลิปนั้นแล้วปิ่นรู้สึกว่าภาพมันสั่นปิ่นเวียนหัวไปหมดอะ แล้วก็ไม่ไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับวัดการเดินทางเลยในนั้น วันนี้ปิ่นมาอีกครั้งหนึ่งปิ่นก็เลยว่าทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน พูดไปพูดมาก็ถึงบริเวณวัดแล้วทุกคนสวยงามไหม แล้วทุกคนสังเกตไหมคะ ที่จอดรถอ่ะเยอะมากๆ ทุกคนที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็ห้องน้ำสะอาดสุดๆทุกคน เห็นไหมป้ายห้องน้ำมันเริ่มเทิมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลังคาสองอันเนี้ยคือห้องน้ำสะอาดมากทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นที่หน้าวัดใช่ไหมเขาจอดกันอะปิ่นบอกกับเพื่อนบอกว่ามาจอดข้างในดีกว่า ข้างในก็เยอะแยะเราไม่ต้องเดินไกลเนี่ยจอดได้หมดเลยทุกคน แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปในนี้นะ ที่จอดรถกว้างมาก ทุกคนจอดตรงนี้ก็ได้ ส่วนใหญ่ปิ่นมาปิ่นจะจอดกันตรงนี้ค่ะ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่จอดรถ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน แล้วก็ ห้องน้ำก็ไม่ต้องห่วงสะอาดสุดๆ มันเป็นเหมือนกับแบบภาพจำเรา เอ่อ ห้องน้ำในวัด อ่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่กลางๆอ่ะ แต่ที่นี่เพอร์เฟกต์ทุกคน โอ้ สะอาดสะอ้าน ทิชชงทิชชู่มีครบหมด สุดยอดทุกคนมา ดูดิบริเวณวัดเขาอ่ะ ปิ่น อ่า น่าจะอ่านข้อมูลมาไม่ผิดนะทุกคนนะ เขาบอกว่า วัดเนี้ย มีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่อะทุกคน แล้วการเข้าชมของเราอ่ะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน ทุกคนสามารถเข้าชมได้หมดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เราก็ต้องแต่งกายให้มิดชิดสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ สมัยก่อนอ่ะ ปิ่นไม่แน่ใจนะว่า เออเขามีผ้าถุงขายหรือเปล่า ที่ว่าตรงนั้นอะ ออฟฟิศตรงนั้นอะค่ะ เออ ต้องไปติดต่อนะ ถ้าใส่ขาสั้นมา ขาสั้นแขนสั้นอะ ต้องไปติดต่อ แล้วก็รองเท้าอะค่ะ เขาจะมีชั้นวางให้ เราไม่สามารถใส่รองเท้าเข้าไปข้างในได้นะ แต่ว่าปกติถ้าปิ่นมากันอย่างนี้กับเพื่อนใช่ไหม ปิ่นก็จะรู้กันว่าต้องเตรียมถุงเท้าหนาๆมาค่ะ เพราะว่ามันร้อนทุกคนเขาให้เราถอดรองเท้าวางข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็ให้เดินเท้าเปล่าเข้าไปอ่ะ ส่วนใหญ่พวกปิ่นอ่ะ เออ จะพกถุงเท้าอ่ะหนาๆมาเลยทุกคน เพราะว่าเราอยากเดินชมบริเวณข้างในใช่ไหม เดินรอบๆอย่างเงี้ย โอ้โห อย่างร้อนทุกคน ถุงเท้าบางทีก็เอาไม่อยู่ ไปค่ะ เดินมุ่งหน้าเข้าไปชมในวัดเลย เนี่ยทุกคนเห็นไหมชั้นวางตรงนี้ค่ะ คือชั้นวางรองเท้านะ อ่ะ ก็จะมีกฎระเบียบการแต่งกายอะไรโชว์ข้างหน้าค่ะ เราต้องมาถอดรองเท้าไว้ตามชั้นตรงนี้ก่อน แต่ก็ขอถอดไว้ข้าง ข้างในอะเนาะ ข้างนอกเขาก็มีชั้นไง เออ เอาไว้ ถ้าไว้ข้างนอกออกมาร้อนแน่ทุกคนไม่ไหว ไปค่ะ วันนี้ปิ่นใส่กางเกงขายาวมิดชิดค่ะ เสื้อผ่านหมดเลย ปิ่นไม่ต้องตรวจอะไรใดๆทั้งสิ้นเข้ามาเลยค่ะ พอเดินเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะเจอภาพนี้ เห็นไหมที่ปิ่นบอกว่า ให้ ให้ใส่ถุงเท้ามาด้วย เพราะจากตรงนี้เดินไปตรงไปตรง ตรงข้างในอะค่ะ มันร้อนมากทุกคนพื้นมันร้อน แต่ปิ่นจะไม่เดินตรงไปนะ ปิ่นจะเลี้ยวขวา เพราะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ปิ่นจะพาทุกคนเดินแบบไวๆไหม ไปดูบริเวณก่อน ไปดูบริเวณรอบๆรอบๆเห็นไหมที่มันเป็นหลังคาสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะเดินรอบนี้ แล้วก็อ้อมไปข้างหลังรอบนู้นแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในกัน ทุกคนดูความงดงามค่ะ ตอนปิ่นมาเมื่อกี้ฝนตกนะ ทุกคนมาถึงนี่ก็ฝนหยุดตกไป ทุกคนไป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  เดินอย่างไวๆไหม ทุกคน ทุกคนเดินอย่างไวๆกับปิ่นไหมคะ ซึ่งบริเวณรอบๆองค์พระมหาธาตุเจดีย์นะคะ จะเรียงรายไปด้วยประติมากรรม จัดแสดงประวัติความเป็นมาของนักบวชที่ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน รวมถึงเหล่าปัจจวัคคีย์ เพื่อให้ผู้สนใจได้สักการะบูชา แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ อาทิเช่น โกฏธัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิค่ะ โดยพื้นที่บริเวณนี้มีชื่อเรียกว่าระเบียงลาย โดยผู้ที่สนใจศึกษารายละเอียดนะคะ เห็นว่ากันว่านะคะ สามารถใช้เทคโนโลยีการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ สแกนบริเวณแท่นที่ตั้ง แต่ปิ่นไม่ได้ซูมนะแท่นที่ตั้งอะค่ะ ปิ่นยังไม่เจอ คิว อาร์ Code นะ แต่ข้อมูลอะที่ปิ่นอ่านมา เขาบอกว่าจะมี คิว อาร์ Code สแกนบริเวณแท่นที่ตั้ง เมื่อสแกนแล้วระบบจะพาไปสู่หน้าประวัติศาสตร์ค่ะ ความเป็นมาของประติมากรรมนั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ เพราะว่าเขาอยากให้แบบเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับความศรัทธาของ ผู้สนใจอะได้อย่างลงตัว แต่บังเอิญปิ่นเดินไวมากค่ะ ปิ่นก็ไม่ได้แบบว่าหยุดดู คิว อาร์ Code นะ แล้วก็สแกนให้ทุกคนดูค่ะ เพราะว่าปิ่นมากับเพื่อนหลายคนไงคะ แล้วก็กลัวเพื่อนจะรอปิ่นอะไรเงี้ย แล้วก็ปิ่นก็เคยมาแล้ว ปิ่นแล้วก็เคยทำคลิปแล้วด้วย ปิ่นก็เลยเดินรอบแบบอย่างไวๆอ่ะ ไม่ได้หยุดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเดินตามปิ่นเลย รอบนึงก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เออ เสื้อปิ่นเนี่ยเริ่มเปียกแล้วนะทุกคนนะ มันร้อนด้วยค่ะ เออ ไป ทุกคนเดินดูตามปิ่นค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่ได้มา แล้วก็สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็ดูได้เลยว่า เออ ถ้าเข้ามาถึงปุ๊บแล้วเนี่ย เราอ่ะจะเดินเที่ยวชมได้ตรงไหนบ้าง แล้วระหว่างทางที่ปิ่นเดินอ่ะ ปิ่นก็จะหยุดดูเจดีย์สีทองเหลืองอลาม ไปเกือบจะทุกมุมนะ ทุกคนดูดิ อุ้ยมุมนี้ก็สวยค่ะ ทุกคนสวยแบบแปลกตาไปจากเจดีย์ในวัดวาอารามต่างๆ ในประเทศไทยเราเลยนะ ทุกคนสังเกตดูค่ะ เจดีย์นี้จะตั้งอยู่ใจกลางบริเวณพื้นที่ของวัดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเรียกว่าพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะ ซึ่งเจดีย์เนี้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพุทธคยา ในเมืองคยาของรัฐพิหารประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั่นเอง แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ จะถูกตกแต่งด้วยพันไม้สวยงามทั้งเล็กทั้งใหญ่ สร้างบรรยากาศให้แบบรู้ รู้สึกว่ามันสวยงาม ร่มรื่น ชวนมอง แล้วก็ร้อนเป็นที่สุดทุกคน อื้อหือ แต่ความสวยงามนี่เกินร้อยจริงๆค่ะ ทุกคนสวยมาก สวยแบบละสายตาไม่ได้เลยอะค่ะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม แล้วปิ่นก็คิดว่านะคะ หลังจากที่ปิ่นได้มาเยี่ยมชมที่วัดอะ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วอะ ปิ่นมีความรู้สึกว่าจังหวัดกระบี่อะค่ะ เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวัดบางโทงเนี่ย จนกลายเป็น เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอะปิ่นว่านะ แล้วก็มีความวิจิตรการตา เชิดหน้าชูตาให้กับชาวกระบี่แบบ โอ้โห ปิ่นคิดว่าแบบอย่าง อย่างที่สุดเลยอะค่ะทุกคน เป็นหน้าเป็นตาในจังหวัดกระบี่มาก สำหรับวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือชื่อเดิมคือวัดบางโทงนี้นะคะ สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. สองสี่แปดสาม นะคะทุกคน ในที่ดินบริจาคของนายเปล้าทองสิริค่ะ แล้วก็นายมั่นเพ่งกิจ แล้วก็นายน่วมดำพันธ์ บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่นะ บริเวณรอบวัดอะค่ะ เป็นสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันค่ะ ต่อมาได้รับการพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองสี่เก้าหก นะคะ เขตวิสุงคามสีมากว้าง สามสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ได้ทำพิธีผูกพันธสีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วในปี พ.ศ. สองห้าสี่ห้า กรรมการมหาเถรสมาคมเห็นความสำคัญ จึงจัดสร้างพุทธสถานและมหาธาตุเจดีย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติค่ะ และจุดเด่นของวัดก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารค่ะ ซึ่งพระมหาธาตุเจดีย์มีความสูงประมาณ เก้าสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ ที่ปิ่นเดินอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มีการประดับตกแต่งคล้ายคลึงกับมหาเจดีย์พุทธคยาค่ะ สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ประเทศอินเดีย รอบของพระมหาธาตุเจดีย์ มีระเบียงลายทั้งสี่ด้านที่ปิ่นพาทุกคนชมอยู่เนี่ยนะ แล้วก็กำลังเดินอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆ ประดิษฐานอยู่จำนวนมาก ภายในพระมหาธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปค่ะ เป็นพระประธานองค์ใหญ่ อีกทั้งค่ะ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และตกแต่งด้วยลายกนก ลายไทยอ่อนช้อยงดงามเป็นอย่างยิ่งทุกคน เดี๋ยวสักครู่ปิ่นเดินรอบนี้อีกแป๊บเดียวค่ะ อันนี้คือข้างหลังแล้วนะ แล้วก็จะมีด้านข้างนั้นอีกแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวปิ่นจะพาเข้าไปชมข้างในทุกคน สวยงามทุกจุดเลย ทุกคนหลังจากที่ทุกคนดูตามปิ่นมาที่ปิ่นเดินเดินเดินเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ทุกจุดทุกที่เลย ทุกคนสะอาดสะอ้าน แล้วก็สวยงาม แล้วก็ทุกจุดอะค่ะ ในฝาผนังเอ่ย บนฝ้าเพดานเอ่ย แบบอ่อนช้อยงดงามมาก ทุกคนดูดิละเอียดทุกจุดค่ะ เก็บรายละเอียดเกลี้ยงเลย ทุกคนดิ งานเนียบมากทุกคนสวยสวย แล้วปิ่นก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งทุกคน เพราะว่าเนื้อที่วัดอ่ะเขามีร้อยกว่าไร่ใช่ไหมทุกคน ทุกคนรู้ไหม รอบๆของวัดเนี้ยนะ ยังมีรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยนะทุกคน ที่มีหน้าตักกว้างประมาณ เก้า เมตร เก้า นิ้วค่ะ พระพุทธรูปปางแสดงปฐมเทศนา มีขนาดหน้าตักกว้างตั้ง สาม เมตรนะทุกคน แล้วก็อุโบสถค่ะ ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ภายในมีภาพเขียนพุทธประวัติด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ปิ่นไม่น่าจะแบบพาทุกคนชมทั่ววัดได้ค่ะ อาจจะมีการขับรถวนรอบวัดนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนดูนะ เพราะว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคน แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอากาศร้อนอย่างนี้นะ ปิ่นทนไม่ไหวจริงๆทุกคน มันร้อนมันร้อนจริงๆนะ เออ ทุกคนดูดิ ดูความงดงามดิ จะต้องเดินตรงไปนู่นอีกนิดนึงอะทุกคน ไม่เดินตรงไปแล้วไหม เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้า พระมหาธาตุเจดีย์เลยไหมทุกคน แต่ปิ่นก็ค่อนข้างมั่นใจอะค่ะ ว่าไม่น่าจะมีใครดูคลิปของปิ่นอะมาจนถึงจุดนี้อะทุกคน เพราะว่าปิ่นก็ดูช่องปิ่นนะ ปิ่นว่าไม่มีใครดูคลิปปิ่นเลยนะทุกคนนะ เออ แต่ไม่เป็นไร ปิ่นก็ทำไว้อย่างนั้นแหละ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งอะ เออ จะมีคนมองเห็นคลิปปิ่นแล้วก็เออชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ปิ่นก็ไม่แน่ใจอะเนาะ เพราะว่าปกติเห็นคลิปแต่ละช่องอะเขาก็ทำอะไรที่มันน่าสนใจดึงดูดอะไรเงี้ย แต่ปิ่นก็คือสไตล์ของปิ่นเลยค่ะทุกคน ปิ่นก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สังเกตดูการตัดต่อในคลิปปิ่นอะไม่มีเทคนิคอะไรเลย <laughs> เพราะปิ่นก็จะชอบถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ไม่รู้จะใส่เอฟเฟกต์อะไรจะอะไรอ่ะ ปิ่นก็ไปตามภาษาของปิ่นอ่ะ ตามภาษาช่องคนแก่ทุกคน มันจะไม่สวุสวัสเหมือนกับแบบช่องของวัยรุ่นเท่าไหร่อะนะ เนี่ย ทุกคนดูความงดงาม สุดยอด โอ้โห ถ้าให้ตีมูลค่านี่ปิ่นบอกเลยว่าประเมินมูลค่าไม่ได้อ่ะ ต้องมูลค่ามหาศาลแน่ๆทุกคน แล้วก็มีเบบี้บูดด้าอยู่ตรงนู้นด้วยนะ สมัยก่อนนู้นปิ่นมาไม่ใช่มีนะ แล้วก็สองครั้งหลังที่ปิ่นมาก็คือเริ่มเห็นแล้วแหละเนี่ย แล้วก็ทุกคนจะถึงประตูแล้วค่ะ จะถึงประตูแล้ว อู้ยตายแล้วงดงามมาก พอถึงเราเข้าประตูแล้วทุกคนดูดิ โอ้โห งดงามสุดๆ สุดยอดไหมทุกคน เนี่ยจะตีมูลค่ายังไงทุกคน มูลค่ามหาศาลมากเลย โอ้โห นี่ แล้วก็ที่สำคัญที่ว่าปิ่นบอกว่าปิ่นมาวัดนี้เป็น สี่ห้า ครั้งแล้วอะตรงนี้ค่ะทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นคนเดิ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 นแล้วถือผ้าไหม ตรงนี้คือเป็นไฮไลท์ของเขา ปิ่นคิดว่านี่ค่ะ ผ้าห่มพระมหาธาตุ เขาจะให้เราบูชาค่ะ ผืนละ สอง ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยค่ะ ปิ่นกับเพื่อนน่ะชอบมาทำบุญห่มผ้าพระมหาธาตุกันนี่ แล้วก็ธูปเทียนตรงนี้นะคะ เราก็หยิบได้เลย แล้วก็หยอดตู้ค่ะ บริจาคให้กับทางวัด รู้สึกจะ ยี่สิบ บาทไหม แล้วก็ถ้าจะให้มากกว่านั้นก็ได้ตามกำลังศรัทธาของเราค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมานะ เพราะว่าทางวัดอ่ะเขามีไว้หมดแล้ว เราก็หยอดทำบุญอ่ะตามตู้บริจาคค่ะ ทุกคนไปกันทุกคน เห็นไหม เสาอ่ะงดงามสุดๆ ทุกคนปิ่นอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตานะ แบบอื้อหือ ประเมินมูลค่าทางสายตาไม่ได้เลยทุกคนสวยงามมาก ทุกคนดูสิ ข้างบนนะคะจะมีแบบเหมือนกับว่าเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยนะ ของพระพุทธเจ้าเราอ่ะ เออ ทุกคนดู เดี๋ยวปิ่นจะออกไปทางขวาก่อนไหม ไปทางขวาก่อน ทุกคนดูดิ โอ้ย งดงามอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยทุกคน ตายแล้ว สุดยอด ทุกคนเดินตามปิ่นมาค่ะ แล้ว แล้วปิ่นจะเบาเสียงทำไมเนี่ย ไม่มี ไม่ ไม่มีเสียงปิ่นไปรบกวนหรือว่าเสียงดังให้คนอื่นหรอก แล้วปิ่นจะเบาทำไมทุกคน ไปค่ะทุกคน ย่องมาเงียบๆ เรามาขอพรก่อน อุ้ย ดูเสาแต่ละต้นค่ะทุกคน ปิ่นไม่กล้าจับ ปิ่นไม่กล้าไปเดินใกล้ๆเลยนะ งดงามไหมทุกคน มาค่ะ มาขอพรกัน มา มา มาทุกคน โอ้ย ปิ่นสัมผัสได้ถึงการมีมนต์ขลังค่ะทุกคน ปิ่นจะต้องเดินแบบเบาๆ ย่องๆ มาอธิษฐานขอพรทุกคนดูดิคะ โอ้ย ไม่มีช่องว่างให้แบบว่า ว่างโดยที่ไม่มีอะไรไปเขียนน่ะ ทุกคนสวยงามมาก สวยงามสุดๆ นี่ค่ะ ก็สามารถหยอดบำรุงเสนาสนะได้นะ ทุกคนมาเลย ทุกคนมาเลย มาขอพรตามปิ่นค่ะ ขอพรปะ ขอพรเงียบๆ แล้วก็เดินต่อ ทุกคนมาข้างหลัง ข้างหลัง ทุกคนดูดิ โอ้ย แค่ยืนดูเรื่องราวนะ เรื่องราวที่เขียนไว้บนฝาผนังอ่ะ ก็รู้สึกว่า โอ้โห เป็นบุญตายิ่งนักค่ะ แล้วทำให้ปิ่นอ่ะ หยุดถ่ายไม่ได้เลยทุกคน ปิ่นขอเก็บภาพไว้ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ทุกคนดูความงดงามอ่ะ สวยงามมาก โอ้ย เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยทุกคน แล้วมันก็มีกลิ่นอายของแบบว่าทางอินเดีย อินเดียใช่ไหม ถ้าเป็นวัดไทยอ่ะ ไม่น่าจะได้กลิ่นอายแบบนี้ไหมทุกคน ถ้าเกิดเป็นวัดไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทุกคนว่าปิ่นคิดถูกไหม ทุกคนดูด้านหลัง สวยงามมาก เดินมาเงียบๆกับปิ่น มาขอพรกับหลวงพ่อทันใจกันทุกคน โอ้โห สุดยอดทุกคนความงดงามอะค่ะ โอ้ยตายละ หลวงพ่อทันใจค่ะทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมกับปิ่นเลยค่ะ โอ้ยปิ่นตัวลีบเลยนะทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะถวายผ้าจะมีพระค่ะ คอยสวดคอยนำคอยทุกอย่างเลยทุกคนไม่ต้องกังวลใจค่ะ แต่ว่ามีคนอยู่ใช่ไหมปิ่นก็ไม่ให้ถ่ายติดคนไง เราก็มาของเราต่อทุกคน โอ้ยสวยงาม สวยงามทุกจุดเลยทุกคนดูดิ อุ้ยตายแล้ว อยู่ตรงนี้เป็นเหมือนปิ่นอยู่บนสวรรค์นะคะ สวรรค์ชั้นอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน ในโลกอีกโลกหนึ่งอะ โลกของสวรรค์น่าจะเป็นแบบนี้ไหมทุกคน นี่ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมกับปิ่นกันค่ะทุกคน ถ้ายังไม่ได้มีโอกาสมาก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในหน้าจอนี่แหละทุกคน เอา เอา ปิ่นก็ขอพรไปด้วย ไปค่ะ ปิ่นขอมานั่งในรถค่ะ รับแอร์เย็นๆหน่อยค่ะทุกคน ปิ่นร้อนมาก แล้วสุดท้ายปิ่นจะพาทุกคนขับรถรอบวัดก็พอนะทุกคนนะ ปิ่นเดินต่อไม่ไหวแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเสื้อปิ่นน่ะเปียกหมดเลย เออ กางเกงก็เปียก ตอนนี้ผมยาวต้องรวบผมค่ะทุกคนร้อนมาก แต่ก็ยังอยากจะแชร์ภาพอะค่ะ ให้ทุกคนเห็นว่าเออ บริเวณรอบวัดอะเป็นยังไง เดี๋ยวมาตามปิ่นมาค่ะ ตามปิ่นมา บริเวณวัดนี่คือแบบว่าถ้าทุกคนแบบมีเวลานะ สามารถเดินดูได้หลายจุดมากเลยค่ะทุกคน มาตามปิ่นมา แล้วก็ทุกคนจะเห็นไหมที่จอดรถเยอะสุดๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ เยอะมากตรงนี้ก็ที่จอดรถทั้งนั้นเลยทุกคนทุกจุด มีที่จอดรถสะดวกสบายรองรับคนได้แบบว่าหลักพันน่ะ ปิ่นคิดว่านะ รถก็แบบหลักพันคันเหมือนกันน่ะ เพราะว่าปิ่นเห็นเยอะมากจริงๆทุกคนที่จอดรถอะนะทุกคนแล้วดูบริเวณนี่ค่ะ ซ้ายมือนี่ทุกคนก็เดินมาได้นะ มาค่ะ เดี๋ยวปิ่นจะเลี้ยวขวาไปกับเพื่อนแล้ว แล้วก็เห็นว่ามีร้านกาแฟด้วยนะคะทุกคน แต่ปิ่นไม่เคยนั่งนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ปิ่นบอกทุกคนใช่ไหมว่าปิ่นร้อนไปหมดเสื้อผ้าเปียกไปหมดอะ เดี๋ยวปิ่นจะไปหาน้ำกินที่ตลาดนัดหน้าวัดค่ะ ซ้ายมือเนี้ยเขามีร้านกาแฟนะทุกคนนะ เออ ซ้ายมือหรือตรงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดู ดูดิ ทุกคนเห็นที่จอดรถหรือยัง เยอะแยะมากมาย อู้ย สวยงามแต่มันร้อนจริงๆ ไม่ไหวปิ่นได้แอร์แล้วแบบโอ้ค่อยยังชั่วหน่อย ทุกคนคะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าไปถึงตลาดหน้าวัดแล้วอ่ะ ปิ่นต้องขอเวลาไปหาอะไรทานนะคะทุกคน อ๋อ แล้วอย่างหนึ่งที่ปิ่นอยากแชร์ค่ะ ทุกคนเห็นรถบัสเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันเป็นที่จอดรถบัสหมดเลยทุกคน ปิ่นคิดว่าได้เป็นยี่สิบคันอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โห ที่จอดรถไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่รถอะไรอ่ะ ทุกคนมาถึงมีที่จอดแน่นอนไม่ต้องกังวลค่ะ โอ้สุดยอดเลยเพราะว่านี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหมก่อนที่เราจะออกจากวัดค่ะ โอ้ยระวังรถตู้ค่ะ ระวังรถตู้อ่าเดี๋ยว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 ไปดูสิทุกคนอ่ะออกจากวัดแล้วนะคะไปแล้วก็ขวามือตรงนั้นค่ะ ก็คือตลาดบางโทงนั่นเอง เดี๋ยวปิ่นจะไปหาอะไรดื่มก่อนนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนได้ไหมทุกคน ขอ bye bye ก่อนนะ bye bye ก่อนอะให้เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อนค่ะ โอเค ตรงนี้คือตลาดนัดค่ะ ของฝากจากกระบี่ โอเคนะทุกคน วันนี้ปิ่นเหนื่อยมากแล้ว ขอเวลาไปเดินดูของฝากก่อนค่ะ บ๊ายบาย